ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีทุกคน ในวันนี้ Tapthai ก็จะพาทุกคนมาแต่งตัวเป็น Isabela ใน encanto กันเนาะ ก็ตอนนี้เราก็มาถึงเป็นตัวละครที่4เนาะ ซึ่ง Isabela เนี่ย Tapthai ขอทำเป็นตัวละครสุดท้ายแล้วกันเนาะ จริงๆ ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ Tapthai ทำพวกโดโรเรสอะไรอย่างเงี้ย หรือถ้าใครอยากทำอีกอะไรเงี้ยก็พูดกันมาได้ แต่ว่าถ้าไปคิดว่าถ้าเกิดว่าทุกคนไม่ขออะไรมามากมาย ไปคิดว่าจะจบเพียงแค่ Isabela ก็พอเนาะ โอเค ทุกคน Isabela แต่งตัวกันยังไงมา เราไปดูกันเลยทุกคนมา อย่างแรกนะที่ไปจะซื้อเนี่ยไปขอเลือกเป็นเสื้อก่อนละกัน โอเค ทุกคนมาวิธีการที่เราจะไปหาเสื้อของ Isabela ใน encanto เราจะต้องพิมพ์ตามชื่อนางไปเลย แล้วก็แบบพิมพ์คำว่า encanto ไปก็ได้เผื่อแบบพิมพ์ว่า Isabela เฉยๆแบบมันไปเจออะไรก็ไม่รู้อะนะ ทุกคนจะสังเกตได้ว่ามันมีเสื้ออยู่ประมาณ2ชุดเว้ย อันนี้อาจจะเป็นเสื้อตอนแบบว่ามันอะไรว่านางแบบเป็นร่างสองอะ แต่ไปกะว่าจะเอาร่างแรกเพราะว่าร่างสองนางคือจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ว่า นี่ทุกคนมามันก็จะมีเสื้ออยู่ประมาณ2ตัวเนาะ เป็นเสื้อกับกางเกงใช่ไหม ทุกคนชอบอันไหนเนี่ยก็เลือกกันได้เลย ซึ่งถ้าไปเนี่ยขอเลือกเป็นอันนี้แล้วกันนะ ต่อไปแล้วไปก็จะไปซื้อกางเกงเนาะ กางเกงก็5 Robux เช่นกัน ทั้งเสื้อทั้งกางเกงทั้ง2ราคา5 Robux ก็รวมกันก็เป็น10 โอเค ทำไมมันโหลดนานจังเนี่ย โอเค ทุกคนมาตอนนี้เนี่ยก็ถึงขั้นตอนที่เราเนี่ยจะมาเลือกทรงผมอะเนาะ ซึ่งทรงผมของ Isabela จะเป็นสีดำผมตรงนะทุกคน ทุกคนเนี่ยชอบอันไหนก็เลือกได้เลยเนาะ จะสังเกตได้ว่าใน Roblox อะผมสีดำแล้วก็ผมตรงอะมีเยอะมากเลยเนาะ อันไหนสบายกระเป๋าทุกคนหรืออันไหนแบบมันตรงใจทุกคนก็เลือกกันเลยนะ อย่างถ้าไปเนี่ยคือถ้าไปกับว่าจะแบบว่า ไม่อยากจะเสียแพงเท่าไหร่อะ อย่างอันเนี้ยคือแบบถ้าไปมองว่าสวยดีอะเนาะ 75 Robux เอง โอเค ทุกคนมาตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนของ accessory ของ Isabela นะ จะบอกว่า accessory ของ Isabela เนี่ยก็มีไม่เยอะ เพียงแค่มีแค่ดอกไม้ใช่ไหม ดอกไม้ที่อยู่บนหัวนางอะ ซึ่งที่ไปคิดนะคือเราต้องไปที่ accessory แล้วก็ไปที่ head จากนั้นเนี่ยให้ทุกคนพิมพ์คำว่า flower นี่ไง ซึ่งทรงผม เอ้ยไม่ใช่ทรงผม ดอกไม้ของนางอาจจะเป็นสีม่วงไว้ เพราะว่านางอาจจะเป็นคนที่ออกแนวแบบไปทางแบบตีม่วงใช่ไหม แต่ว่าสีผิวของนางอ่ะน่าจะแบบ ดำที่สุดใน <laughs> ทุกคน ถ้าไปลืมอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนของ Royal ให้ทุกคนไปที่ Accessory แล้วก็ตามที่ Shoulder นะ จะบอกว่ามันเป็นอะไรอ่ะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คิ้ว Royal เหรอ จริงๆ Isabela ชุดมันจะมีความแบบอะไรว่าตรงไหล่มันจะมีความนูนๆออกมาใช่ไหม ถ้างั้นคือเราเนี่ยสามารถที่จะซื้อ2อย่างนี้ได้นะ เพราะว่ามันเป็นสีชมพู แล้วก็ออกในไปทางม่วงๆใช่ไหม เพื่อให้มันดูเหมือนความแบบกลมกลืนแล้วก็สวยงามขึ้นกว่าเดิมเนาะ ทั้งคู่ราคา 22 Robux รวมๆกันก็จะเป็น 44 Robux นะทุกคน หรือว่าอันนี้ทุกคนจะไม่ซื้อก็ได้เพราะว่าแบบหลายคนอาจจะมองว่ามันไม่จำเป็นอะเนาะ แต่ว่าไปขอซื้อแล้วกันนะ อ๋อ มันไม่ได้นั้น 22 Robux แต่คือมันเป็นของพรีเมียมอะเนาะ ถ้าไปก็เลยลดไปเหลือแค่ 22อะ ถ้าเกิดว่าทุกคนไม่ใช่พรีเมียมทุกคนต้องจ่ายเงินประมาณ 30 Robux โอเค ทุกคนมาตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราเนี่ยจะไปแต่งตัวกันแล้วเนาะ แต่งตัวเป็น Isabela นั่นเอง โอเคมาทุกคน ถ้าไปจะใส่เสื้อแล้วก็จะใส่ตรงนี้ที่ไปซื้อมาทั้งหมด เอาเขาอินคนออกก่อน จากนั้นเอาผมออก จากนั้นเอาอันนี้ออก เอ้ยไม่ใช่เอาอันนี้เข้ามา แล้วก็ใส่ผมสีดำ แล้วก็ถ้าไปลืมเสื้อ เอาเสื้อมัน เสื้ออยู่ไหนแล้วเนี่ย โอเค ทุกคนมาเราจะไปเลือกเสื้อในนี่ โอเคมา รอมันโหลด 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 ดูซิว่าจะเหมือนไหม หน้านี่ก็จะเป็นหน้าไหนก็ได้นะที่ไปแบบที่ทุกคนมีอ่ะ อุ๊ยเดี๋ยวลืมสีผิว สีผิว skin tone สีผิวของนางเนี่ยจะเป็นสีผิวออกแนวแบบช็อกโกแลตอ่ะเนาะดำนางจะเป็นคนที่แบบว่าเป็นคนผิวสีอ่ะ โอ้ยอันนี้ก็ดำไป เฮ้ยดำแบบไหนเนี่ยมันถึงจะเข้า ดำแบบนี้เหรอ ไม่ดิอันนี้มันก็ดูเหมือนโดโรเรสถูกปะ จริงๆก็นางเป็นคนที่แบบว่านำแบบออกแนวช็อกโกแลตไปเลยอ่ะ dark chocolate อ่ะเขาเรียก อันนี้ก็ได้อยู่นะ อันนี้น่าจะพอได้ โอเคทุกคนมาอันสีผิวไหนที่มันใกล้เคียงที่สุดทุกคนก็เลือกเลยเนาะจะบอกว่าไอ้ตรงนี้คือถ้าไปมองว่าแบบ มันสีมันไม่ค่อยนั้นเท่าไหร่เนาะถ้าเกิดว่ามันแบบม่วงๆกว่านี้ก็คงจะดีอ่ะ โอเคมาเราก็มาเลือกหน้าที่คนต้องการเลยเนาะโอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ถ้าไปก็ได้มาแต่งตัวเป็น Isabela ใน Encanto ให้ทุกคนได้ดูกันแล้วเนาะก็ถ้าเกิดก็ไม่เหมือนยังไงก็ต้องขออภัยทุกคนเพราะว่านั่นแหละก็ต้องขออภัยจริงๆเพราะว่า Roblox มันก็ได้มาเป็นแบบนี้อะเนาะอาจจะไม่ได้เหมือน 100% แต่ก็ถือว่าก็มีความคล้ายอยู่โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนเนาะก็คลิปนี้นะไปก็ไปแล้วนะบ๊ายบาย